มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนกรมทรัพยากรธรณีเตือนช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจเชียงใหม่นิวส์ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่ากรมทรัพยากรธรณีเตือนแม่อายแม่แตงแม่แจ่ม เวียงแหง เชียงดาว เฝ้าระวังแผ่นดินถล่มน้ำป่าไหลหลาก ช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤษภาคม กรมทรัพยากรธรณี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขอให้อาสาสมัคร เครือข่ายในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร เชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน ลำปาง พะเยา แพร่ อุตรดิตถ์ น่าน พิษณุโลก อุทัยธานี ลพบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี นครราชสีมา ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต นครศรีธรรมราช และสุราษฎร์ธานีเฝ้าระวังภัยแผ่นดินถล่ม และน้ำป่าไหลหลากระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอให้เครือข่าย ทท วัดปริมาณน้ำฝนอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ศูนย์ปฏิบัติการธรณีภัยพิบัติ จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พื้นที่เสี่ยงในจังหวัดเชียงใหม่ แม่อาย แม่แตง เวียงแหง เชียงดาว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ